ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่ทางฝั่งของเมืองทอง ยุไนเต็ดกันหน่อยครับกับทางด้านวีระเทพป้อมพันธ์ครับเมื่อทางด้านไทยลีกออกมาถึงเลยครับว่าวีระเทพจ่ายบอลเกิน หนึ่งพัน ครั้งคนแรกในซีซั่นนี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกครับได้ออกมาเปิดเผยสถิติของเจ้าเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์ดาวรุ่งของทัพกิเลนผยองเมืองทอง ยุไนเต็ดกลายเป็นผู้ที่ทำสถิติเป็นผู้เล่นคนแรกในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จ่ายบอลเกิน หนึ่งพัน ครั้งขึ้นไปแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ครับลงสนามช่วยทีมในซีซั่นนี้ไปแล้ว สิบหก นัดและนับเป็นเวลาคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม นาทีซึ่งก่อนหน้านี้ครับในช่วงจบเลกแรกกองกลางหมายเลข สิบแปด จากรั้วกิเลนผยองเพิ่งจะได้สถิติจ่ายบอลมากที่สุดสูงถึง แปดร้อยแปดสิบสี่ ครั้งมาแบบหมาดๆครับมากกว่านักเตะไทยคนอื่นอย่างทางด้านพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ด แปดร้อยสิบเอ็ด ครั้งรวมถึงทางด้านกฤษดากาเมนจากชลบุรี เอฟ ซี แปดร้อยสาม ครั้งด้วยซ้ำแหละครับโดยสำหรับทางด้านวีระเทพป้อมพันธ์ครับถือเป็นหัวใจในแดนกลางให้กับเมืองทอง ยุไนเต็ดและโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงที่ผ่านมาจนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ก่อนจะสามารถมีส่วนในการคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่หกได้สำเร็จและยังเป็นแชมป์อาเซียนหนแรกของเจ้าเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์อีกด้วยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันทางฝั่ง บีจี ปทุม ยุไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อไม่ใช่อากิระนิชิโนะก็น่าจะเป็นคนนี้แหละครับก็คือทางด้านยูจิ สึกาดะครับลุ้นนั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่ของกระต่ายแก้วเลยครับโดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับได้มีกระแสข่าวออกมาว่า บีจี ปทุม ยุไนเต็ดทีมแชมป์เก่าในไทยลีกหนึ่งสมัยเตรียมที่จะแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ที่เป็นชาวญี่ปุ่นภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับและมีชื่อของทางด้านอากิระนิชิโนะอดีตแม่ทัพของช้างศึกเข้ามาเชื่อมโยงอีกด้วยนะครับแต่ทว่าล่าสุดครับได้มีการรายงานออกมาว่ามีโอกาสที่จะเป็นทางด้านยูจิ สึกาดะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นวัย หกสิบสี่ ปีครับที่อดีตเคยคุมสโมสรเซเอโซโอซาก้าเมื่อปี สองพันสาม และปี สองพันหก ถือเป็นทีมพันธมิตรลูกหนังกับ บี จี ตอนนี้อีกด้วยนะครับโดยทั้งนี้ครับโปรไฟล์การคุมทีมที่ผ่านมาของทางด้านยูจิ สึกาดะเริ่มจากทางด้านสโมสรเวนฟอเรสโกฟุในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และปี สองพัน ครับจากนั้นไปคุมเซโซโอซาก้าในปี สองพันสาม และทีมชาติญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ ในปี สองพันห้า และกลับมาคุมสโมสรเซโซโอซาก้าอีกครั้งในปี สองพันหก และครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับจะเปิดรังพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดในศึกลิเวอร์พูลลีก สองพันยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนาม บี จี สเตเดียมเนี่ยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางด้านวิลเลียมพอกกันหน่อยครับในรุกของกิเลนผยองได้ออกมายอมรับนะครับว่าต้องรวมใจกันเข้าผ่านสถานการณ์ในตอนนี้ไปให้ได้เพื่อความสุขของแฟนบอลแหละครับ โดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านวิลเลียมพอกกองหน้าของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ของทีมในปัจจุบันก่อนออกไปเยือนราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในศึกลิเวอร์พูลลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบแปด ในวันนี้แหละครับ โดยอย่างไรก็ตามครับแข้งบราซิลได้ออกมายอมรับถึงสถานการณ์ภายในทีมครับว่าแม้ว่าสถานการณ์ของทีมจะมีข้อจำกัดแต่ทุกคนร่วมใจเป็นหนึ่งเพื่อก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้เราทุกคนต่างเชื่อมั่นซึ่งกันและกันเราฝึกซ้อมอย่างหนักเสมอเพื่อที่จะลงไปเล่นให้สโมสรและแฟนๆครับและการบุกไปเยือนทางด้านราชบุรีครับแน่นอนว่าเป็นเกมที่ยากพวกเขาคือหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดของประเทศดังนั้นผมจึงอยากขอให้แฟนๆกิเลนผยองส่งกำลังใจกับพวกเราทุกคนในทีมที่จะลงไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกลิเวอร์พูลลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบแปด ของเมืองทอง ยุไนเต็ดจะพบกับทางด้านราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ณ สนามมิตรผลสเตเดียมในวันนี้แหละครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเลยฮะ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันทางฝั่งการท่าเรือ เอฟ ซี กันหน่อยครับทีมอันดับห้าในศึกลิเวอร์พูลลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สั่งงดงามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาบริเวณสนามครับเพื่อความปลอดภัยต่อส่วนรวมในการป้องกันโควิด สิบเก้า เลยครับโดยทั้งนี้ครับสิงห์เจ้าท่าครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างหนักหลังมีผู้เล่นและเจ้าหน้าที่ภายในทีมครับติดเชื้อจนต้องถูกเลื่อนการแข่งขันถึงสองเกมติดต่อกันในเกมช้างเอฟเอคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่มีคิวพบกับ บีจี ปทุม ยุไนเต็ดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาและเกมไทยลีกที่ต้องดวลกับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเลยครับโดยล่าสุดครับทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ครับที่เพิ่งกลับมาฝึกซ้อมตามปกติครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับได้ออกมาประกาศจากการฝึกซ้อมแบบปิดภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดโดยห้ามผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงการถ่ายภาพประชาสัมพันธ์การฝึกซ้อมเข้ามาใช้งานบริเวณสนามเพชรสเตเดียมครับเพื่อความปลอดภัยของคณะกีฬาและผู้ฝึกสอนและทีมงานที่เกี่ยวข้องและขอความร่วมมืองดการเข้าชมการฝึกซ้อมจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงอีกครั้งเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับมีโปรแกรมทำศึกลิเวอร์พูลลีก สองพันยี่สิบเอ็ด พบกับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ครับเวลา หนึ่งทุ่มตรงที่สนามเพชรสเตเดียมเลยฮะ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่นักเตะของทีมชาติลาวกันหน่อยอย่างทางด้านบุญพชันครับออกมายินดีกับทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์หลังย้ายซอฟฟอนตาเร่ยกเป็นไอดอลเบอร์หนึ่งในใจอีกด้วยแหละครับ โดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านบุญพจันทร์บุญกองครับกองหน้าเดวรุกดาวรุ่งทีมชาติลาวครับผู้มีชนาธิป สรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์กัปตันทีมชาติไทยเป็นไอดอลได้ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับว่าติดตามข่าวการย้ายทีมจากทางด้านฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรไปอยู่กับทางด้านคาวาซากิฟอนตาเล่ซึ่งรู้สึกยินดีด้วยครับกับสตาร์รุ่นพี่เป็นอย่างมากและได้ส่งข้อความไปแสดงความยินดีเป็นส่วนตัวเลยครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านบุญพจันทร์ครับก็ได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าแสดงความยินดีกับพี่เจมากๆรอติดตามผลงานกับทีมใหม่อยู่นะครับน้องเป็นกำลังใจให้กับพี่เจเลยครับและทั้งนี้ครับนอกจากนี้ครับกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีครับยังเผยอีกว่าในฤดูกาลหน้าตนอาจจะย้ายมาค้าแข้งในศึกไทยลีกแต่ยังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้ครับว่ามีทีมใดที่แสดงความสนใจและหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับจะมีข่าวดีให้กับแฟนบอลได้เซอร์ไพรส์กันอย่างแน่นอนเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ